สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้ฮอลแลนด์ค่ะ มื้อนี้สิมาอัปเดตลูกบลูเบอร์รี่เนาะค่ะ หลังจากที่ว่า เอ่อ คลิปที่แล้วเคยถ่ายให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะ บลูเบอร์รี่ตอนนี้เพิ่นก็กำลังสุกค่ะ กำลังสุก ปีนี้บ่ค่อยดกแต่ว่าหวานค่ะ สำหรับบลูเบอร์รี่เนาะค่ะ ในความสุกเพิ่นก็สุกบ่พร้อมกันดอกค่ะ แต่ก็มีให้เก็บทุกมื้อค่ะ มื้อละห้าลูกสิบลูกอะค่ะ ตอนนี้ก็ทยอยได้เริ่มทยอยเก็บค่ะ ก็มีพอให้ได้กินได้ให้ใส่โยเกิร์ตนะคะ เป็นอาหารเช้า อาหารว่างได้อยู่ ก็พอได้กินนำเพิ่นอยู่เนาะ แล้วหลังจากเก็บบลูเบอร์รี่ก็สิพาไปเก็บ เอ่อ บ่แม่นพาไปเก็บ สิพาไปเบิ่งลูกพรุนค่ะ ลูก ลูกพรุนป่าเนาะค่ะ อุ๊ย ตอนนี้ลูกพรุนป่าหรือว่าบักกะทันฝรั่งค่ะ คันบ้าน คันบ้านเราเอิ้นเนาะ เพราะว่าหน้าตาเพิ่นก็คือหมากกะทันค่ะ รสชาติก็คือกัน แล้วก็มื้อนี้สิพาไปเก็บผลไม้สามอย่างเลยเนาะค่ะ สิพาไปเก็บ อ่า มื้อนี้ตอนออกจากบ้านนี่ก็เก็บเบิ่งบลูเบอร์รี่ แล้วก็สิพาไปเก็บ อ่า ลูกพรุน ลูกพรุนป่าเนาะค่ะ จากหั้นก็สิพาไปเบิ่งแอปเปิลน้อยค่ะ แอปเปิลน้อยนี่ โอ๊ย รสชาตินี่ก็คืออีกล่ะค่ะ คือบักกะทัน คือบักกะทันบ้านเราเลยค่ะ อมเปรี้ยวอมหวานแซ่บค่ะ แอปเปิลน้อย แต่ว่าลูกพรุนป่านี่หน้าตาคือค่ะ หน้าตาคือคัก คือกับบักกะทันบ้านเราเนาะค่ะ ก่อนสิไปลงมือเก็บหรือว่าสิไปรับชม ฝากเพื่อนๆเด้อค่ะเด้อ อย่าสุลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เวลาลงคลิปใหม่ๆสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเด้อค่ะ อ่า กดให้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจหลายๆเด้อค่ะเด้อ ฝากนำเด้อค่ะ ฝากช่องน้อยๆนำเด้อค่ะ อย่าสุลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะเด้อ แต่ตอนนี้เราเก็บบลูเบอร์รี่กันก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวเก็บบลูเบอร์รี่เสร็จแล้วเราก็สิไปเก็บลูกพรุนกันต่อจ้า บ่แม่นเก็บดอกพาไปเบิ่ง เพราะว่ากินบ่ทัน เพราะว่ามื้อก่อนหั้นก็ไปเก็บ เอ่อ ราสเบอร์รี่เนาะค่ะ ราสเบอร์รี่ เชอร์รี่ มีแต่ตระกูลลี่ลี่เลย <laughs> ตระกูลบลูเบอร์ ตระกูลเบอร์รี่เนาะค่ะ คันเพิ่นเอิ้น ราสเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ และหลังจากนี้ก็สิพาไปเก็บแบล็คเบอร์รี่อีกเด้อค่ะ ตระกูลเบอร์รี่ อยู่ อยู่ที่เนเธอร์แลนด์เนาะค่ะ แต่ว่าอยู่ในยุโรปนี่ ช่วงนี้กำลังเยอะล่ะค่ะ บลูเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ อันนี้สิเป็นบลูเบอร์รี่บ้านเนาะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้บลูเบอร์รี่ป่าเพิ่นก็วายไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งต้นบักกะทันฝรั่งกันเลยเนาะค่ะ ไปกันเลยจ้า อันนี้หมากกะทันฝรั่งเนาะค่ะ ดกดกค่ะพี่น้อง ดกคักจ้ะ ลูกพรุนป่า เพิ่นเอิ้นลูกพรุนป่าเนาะค่ะเนาะ พู้น ข้างบนพู้นแฮ่งจะดกคัก พู้นกำลังเหิม หลายหลายพี่น้อง ดกดก ดกคักดกแน่ นี่ค่ะทางใต้ เดี๋ยวพาเบิ่งข้างใต้เนาะค่ะเนาะ ต่ำๆเองจ้ะ นี่ค่ะ ดกค่ะ ดก ดกหลาย ดกแท้ดกว่า อยู่ต่ำๆหนึ่งจ้ะ พุ่นเพิ่นกำลังเหิมกำลังใส เยอะแยะเลย พุ่นสุกๆแล้วก็มี เพิ่นสิมีสองพันเนาะค่ะ จะมีพันธุ์สีแดง หมุนดกดกค่ะ แต่สีแดงนี่ ต้นสีแดงนี่บ่ค่อยดกปานใดค่ะ นี่จะพันธุ์สีแดง เพิ่นมีสองพันเนาะค่ะ สองต้นจ้ะ สีแดงไม่ค่อยดก แต่สีเขียวนี่โอ้ยดกหลาย ข้างใต้นี่เพิ่นยังบ่ทันใหญ่ ลูกไม่ใหญ่แต่ว่าดกค่ะ ดก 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 แต่ข้างบนพู้นโอ้ยดกหลายแต่สะอ่อนพี่น้องเอ้ย มาเอาไปกินจิ้มพริกเกลือ มาเอาไปดองเด้อค่ะเด้อ หลายคักค่ะหลายพู้นกำลังเหิมเลย กำลังสุกพู้นทั้งเทิงพู้น หลายค่ะหลายหลายคักหลายแน่ กินบ่หวาดบ่ไหวพู้นแหละนี่ เบิ่งแน่นี่ต้นก็ต่ำๆ ดกหลายจนงากองพี่น้อง พู้นทางใต้ก็ได้ สะออนเพิ่น สะออนคักสะออนหลายสะออนสะออนจ้า พู้นสุกแล้วก็มี เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอ่า แอปเปิลน้อยเนาะค่ะแอปเปิลน้อยก็มีคือกันค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูแอปเปิลเล็กที่เอ่อคลิปก่อนหน้านี้เคยไปถ่ายดอกแอปเปิลตอนที่เขากำลังเป็นดอกกำลังติดดอกเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นลูกละคล้ายๆกันนี่แหละค่ะ แต่อันนี้เขาเรียกว่าลูกพรุนค่ะพรุนป่านะคะ กำลังสุกเลยค่ะ ดกมากดกอีหลีค่ะดกคัก ดกหลายจนงากองงาสิหัก จ้าหลังจากนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอั่นแอปเปิลน้อยเนาะค่ะ ที่เคยถ่ายคลิปก่อนพู้นเด้อค่ะที่กำลังออกดอก นี่จ้า แอปเปิลน้อยค่ะแอปเปิลน้อย เพิ่นก็ยังน้อยอยู่ยังบ่ทันใหญ่ได้ใหญ่ปานใดค่ะยังบ่ทันได้เอ่อ พร้อมที่สิกินได้เนาะค่ะน้อยเกินไป มาเร็วอีกแล้วนี่ แอปเปิลน้อยนี่ล่ะค่ะรสชาติคือจั่งบักกะทันเลยค่ะอันนี้แอปเปิลน้อยตัวนี้ อมเปรี้ยวอมหวาน แซ่บค่ะแซ่บส่วนโตแล้วสิชอบหลาย สิมักหลายสิมักแอปเปิลน้อยหลายกว่าเอ่อลูกพรุนป่าเนาะค่ะ ลูกพรุนพรุนป่านี่เพิ่นยังสิ มีความหวานแด่นิดๆเนาะค่ะ แต่อันนี้นี่อื้อหือสุดยอดแซ่บค่ะบักกะทันบ้านเรา จั่งใดก็จั่งซั้นเลยค่ะกินกับพริกเกลือนี่โอ๊ยแซ่บแรง นี่จ้ะ ดกคือกันค่ะปีนี้ ดกดกเลยจ้า บักแอปเปิลน้อย แต่ว่าปีนี้เพิ่นยังทันได้มาตัดหญ้ารอบๆอยู่รก <laughs> ยังรกอยู่ค่ะ เดี๋ยวถ้าเพิ่นสุกพร้อมกินได้เดี๋ยวสิมาถ่ายอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ